ปาดแฟนครับ
อยากกอดว่าพี่น้องอยากกอดเพื่อนบ่ ไปกอดอยู่ลพบุรีเด้อไปวัน
แฟนคลับศิลปินผู้ไทยมีแต่หน้าตาดีๆเนาะ
เด้อ แมน
สอนไปไปไปสิไปลพบุรีต่อขอเสียงได้แล้ว โอ้ยได้ได้เพิ่นได้พอ
บัตรละหนึ่งร้อยบาทเพิ่นแจ้งมาแล้วครับมือแรกอยู่ลำมาได้
บัตรละหนึ่งร้อยบาท ครับผม
ครับลพบุรี
เริ่มจะม่วงบ่ครับพ่อ
อ่าเริ่มสตาร์ทอยู่ที่ประมาณอ่าทุ่มครึ่งครับ
ทุ่มครึ่ง
ทุ่มครึ่งครับ
นำไปเด้อพี่น้องบ่ไก่บ่ไก่นะ
ไปเด้อ
บ่ไก่น้ำไปนะครับเด้อฝากน้ำเอกพระเอกพระแม่ฝากผู้บริหารหน่อยนะครับเพราะว่าหนามาหนุนไส้พ่อวี่นะครับจัดการบริหารตอนช่วงนี้พ่อวี่มอบให้เพื่อจัดการบริหารทางคณะศิลปินไทย
ฮะ ครับผม
ครับ
ผมเองนะครับก็เป็นผู้ตามเพิ่นครับถึงหักที่ว่าเศร้าดอกเงินก็ได้ ส่วนนี้เป็นนางเอกน้อยครับอายุเพียงแค่สิบแปดปีนะครับออกมาจากป่าไม่ไม่หมัดหมัดสาวทากาโต้จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับไม่ไม่ไม่เลยไม่ทุกสิ่งทุกอย่าง
อืม
ครับ
นะครับบ่ท่านเห็นเอียงเลยนะครับ พี่น้องว่าสวยบ่
สวยฮะ
เสียงดีบ่ ฝากคำว่าน้องแก้วณัฐกานต์ครับพี่น้องทุกๆท่านแน่กาแล้วกันครับ
ที่สำคัญนี่คุณฝากดาว
ครับ
ติ๊กต็อก น้องใหม่ฮะ
ผู้ใดผู้ใด
พอวี่ดีละ
ครับ ฝากลาพี่ไปนะแม่กาแล้วกันเด้อ
ลาพี่
เรียกว่าลา
เออ
ฝากทุกๆผลงานของทุกๆศิลปินครับจากศิลปินผู้ไทยส่งกำลังใจให้กันพี่น้องครับนะ
ครับ
ครับ
ถือว่าเป็นวงหมอลำวงหนึ่งนะฮะที่ยังคงเอกลักษณ์อัตลักษณ์ความเป็นหมอลำนะที่ใส่
ทำนองกาฬสินธุ์
สารสินเออกาฬสินธุ์
ทำนองกาฬสินธุ์การเต้นก้อนนะฮะ
ครับ
ถือว่าดีมากๆเลยนะครับจะได้กะส่งกำลังใจให้กันเนาะนะฮะ
แมน
ครับ
สนับสนุนกันต่อไปเรื่อยๆครับผม
ครับผมขอเสียงปรบมือให้กับศิลปินภูไทยครับ
อ่ะ ขอบคุณครั
ขอบคุณครั
บขอบคุณครับขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณหลายๆครับ
บ ขอบคุณเลยครับ ไปคืนรถแม่คืนรถไปคืนรถนะเพื่อนไปลูก
ไปน้ำเล่าเด้อ
ไปลูกเออ
เออ โมเมนต์ข่อยสิไปน้ำเล่าจะบอก
เฮ้ย
เออแล้วงานนี่ข่อยเป็นศิลปินผู้ไทยกันนะ
เนี่ยเฮ้ย
อ่ะ พูดถึงว่าเรื่องของไอ้ รางวัล หนึ่งหมื่น บาทเออใครที่เกิดว่ายังไม่ได้ทำอะไรเลยรีบเลยตอนนี้เพราะว่ามันใกล้เวลาแล้วนะครับแล้วก็
คือจะบอกว่าวันนี้ใครที่ได้ทองคำมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทนะ
ครับ
เรายังมีหม้อทอดไร้น้ำมันให้ด้วยอีกหนึ่งนะครับจากฟาร์มเฮาส์เลยทันที
ใช่แล้วเป็นโชคแบบสองต่อเลยนะครับนะแวะไปกันได้กับทุกๆบูธนะครับโดยเฉพาะ
ครับ ตอนนี้ยังทัน
ใช่แล้วก็ฝาก